เปิดใจฝ่ายตรงข้ามให้เขาอยากจะฟังอะไรจากคุณโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ไม่ว่าเราจะเจอใครก็ตาม เราจะคุยอะไรกับใครก็ตาม เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องของเราครับ ให้เราตั้งคำถามเขาก่อนสองข้อเกี่ยวกับเรื่องของเขา โดยเมื่อเจอครั้งแรกครับ พยายามหาสิ่งที่ดีหาสิ่งที่โดดเด่น และก็ชื่นชมในตัวเขาก่อน แล้วตั้งคำถามให้เขาครับ ตอบเรามาเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาไม่ว่าอะไรก็ได้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เราเป็นผู้ฟังที่ดี เมื่อเราเป็นผู้ฟังที่ดีแล้ว เขาจะรู้สึกว่าเราเองนะครับ เป็นคนที่ฟังที่ดี และพื้นที่ตรงนี้ครับ เป็นพื้นที่ของการฟัง แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะเริ่มเรื่องคุยอะไรต่างๆ ที่เราตั้งใจเอาไว้ ก็คุยได้หมด เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของการแบ่งปัน และพื้นที่ของการให้โอกาสจริงๆ ไม่มีใครหรอกครับที่ต้องการอยากมารับฟังอย่างเดียว ทุกคนนะครับต้องการอยากจะเล่าเรื่องของตัวเองให้คนอื่นฟังทั้งนั้นแหละครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเปิดโอกาสให้เขามีโอกาสหรือยัง ถ้าเกิดคุณเปิดโอกาสให้เขา เขาก็จะเปิดโอกาสให้คุณ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ